สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาพบกับผม ตาซาซาเกมซิ่งอีกแล้วนะครับ
ต้าก็กำลังถ่ายเหมือนกัน เรามาวัดถ้ำ ถ้ำ ส้ม
ทำ
เรากำลัง
ทำส้มทำส้ม ทำส้ม
โอ้โห หนทาง จึงจะ
ทำส้ม
ยังเต็มไปหมดเลย
เป็นหนทางที่เลวร้ายมาก
เออเออเออ
มีแต่หลุมนะครับ เออ โอ้ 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 my god
โคตรไปโคตรนะ
ตอนนี้ ผม อยู่ที่ จังหวัด จังหวัดร้อยเอ็ด
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไม
ผมมา อะไรวะจำไม่ได้ เดี๋ยวคิดแป๊บ
โอ้ย
ผมมาผาน้ำย้อยนะครับ ผมก็ได้มาหลายที่แล้ว ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไปผาน้ำย้อยไหม ตอนนี้เรากำลังจะไปแต่ว่าเรายังไงก็ผ่านผาน้ำย้อยเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่หลังรถนะครับ ไม่อยากนั่งหน้าครับ นั่งหน้าแล้วมันไม่ได้อารมณ์ครับ ดูนะครับ ผมจะให้ดู มุมกล้องด้านหน้านะครับ นั่นคือมุมกล้องด้านหน้า อันนี้ด้านข้าง ด้านข้าง ดูนะครับ ด้านข้าง ค่ะ
สวัสดีค่ะเราก็มาพบกับช่อง สอดรู้สอดเห็น
แล้วเขาแล้วเขาทำไมถ่ายถ่ายเยอะจังครับ
ต้า เราลบออกไปแล้ว
เออ
ทุกคนเห็นไหม
เห็นอะไรครับ โอ้ ผมผ่านต้นไม้ที่โดน ฟ้าผ่า หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือโดนตัดก็ไม่รู้ เป็นรูโบเลยครับ เห็นมาหลายต้นแล้ว
รถ ดีสุด
นี่เราอยู่บนรถพ่อนะครับ
ๆรถ ดี ไม่มีแบบสุดๆเลย
เรามากับพ่อกับแม่แล้วก็
ไม่มีแบบสุดๆรถมีแต่
น้องนี่น้อง และนี่ก็คือตัวผมเอง เออ ตอนนี้ผมยังไม่ดังเท่าไหร่ น้องผมก็ยังไม่ดัง ผมยังกระจอกกระจอกเลยครับ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ตอนนี้เราก็มาเที่ยวกัน เออ เจ้านี่ครับตัวนี่ผมเอง นี่ผมเอง นี่ผมเอง นี่ผมเอง
โอโยกเยกโยกเยกอ้าวดับไปแล้ว
เอามันจะไม่โยกเยกโยกไปโยกมาโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโอ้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  ตอนไหนจะถึงสักทีเนี่ย ถ้าถึง ผมจะหยุดถ่ายเลยนะครับ โอ้โอ้เราจะมาดูบรรยากาศกัน นี่เราก็มาอยู่มุมกล้องด้านหน้าแล้วครับ โอ้ตอนนี้อุ้ยอุ้ยตกหลุมตกหลุม
ทุกคนเห็นไหม อะไรครับ
โอ้ตกหลุมเลยตกหลุมแรงมากนะ โอ้ยตอนนี้ไม่รู้ว่าเราจะถึงหรือยังครับโอ้ยท่านผู้ชมช่วยกดดูให้หน่อยนะครับผมไม่ได้ลุกขึ้นดูครับ ผมกลัวตกครับ ตอนนี้สั่นสะเทือนแรงมากครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมมองเห็นไหมครับขอให้มองเห็นก็แล้วกันนะครับ ถ้ามองไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมก็เป็นได้เพราะว่าได้ยินแต่เสียงลม เออเอ้ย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  โอ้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  เออ เออเอ้ย อ๋อนี้เอ้ยเอ้ยเจ็บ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  เจ็บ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  ไปดูต่อนะครับไปดูต่อกันมุมกล้องด้านหน้านะครับ อันนี้ครับวัดถ้ำส้มนะครับ วัดภูผาอะไรไม่รู้ครับวัดภูผาขาว ท่านผู้ชมมองเห็นไหมครับ ถ้าถ้าไม่มองถ้ามองไม่เห็นครับขออภัยด้วยครับ โอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าท่านผู้ชมเห็นอะไรแปลกๆช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ สภาพอากาศน่ากลัวมากครับ ตอนกลางคืนนี้น่ากลัวมากมืดมากเลยครับ นั่นครับ จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ป้ายบอกข้างหน้าครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับแล้วก็มีรถไปอีกคันหนึ่งครับ และเขาก็เปิดเพลงครับ
เขา
ตอนนี้ก็มีคนร้องเพลงให้เราฟังครับ เรา ตอนนี้เราเข้าสู่ บรรยากาศร้องเพลงนะครับ เห็นใจ เธอที่น่าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ เธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหม ที่รักอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยหยุดกลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาต้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน เข้าใจ เธอที่มาที่บอกวันนั้นว่าฉันไม่ใช่ แล้ววันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่มเธอจะขอให้ฉันกลับไป ก็ตอนนั้นฉันขอให้เธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เดี๋ยวผมจะพาตัดไปตอนที่ถึงนะครับตอนที่ถึงผาน้ำย้อยนะครับ กรุณารอสักครู่นะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมก็ได้ผมคิดว่านะ เพราะได้ยินแต่เสียงลม เดี๋ยวไปดูมุมกล้องด้านหน้ากันเลยครับเขาก็เปิดเพลงฟังอยู่นะครับ ก็ผ่านมาประมาณสัก ยี่สิบกว่านาทีแล้วก็ได้ครับ มันนานผมเลยตัดนะครับ ผมไม่ค่อยมีอะไรพูดแล้วครับ นั่งมานานแล้ว ตกหลุมเจ็บตูดเหลือเกินทรมานตูด นั่นไงครับถึงความไปแล้วโอ้โหตอนนี้ เราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ประมาณสักสองนาทีไม่งั้นก็หนึ่งนาทีนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำนะครับ
ก่อนเดี๋ยวค่อยพูด
เยอะ
เจ้าเจ้า
เสียงเพลงอาจจะดังเกินไปก็ได้นะครับ ดูผมจะซูม เออ เออ มีพลังงานบางอย่างบางสิ่งบางอย่างสีขาว เออ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก งั้นเราขอตัดไปอีกตอนหนึ่งก็แล้วกัน รู้สึกว่ามัน นานเหลือเกินเนี่ย โอ้ รอนาน ตอนนี้นะครับ เรากลับมากันอีกแล้ว เมื่อเมื่อกี้เราตัดไปนะครับ โดยไม่ได้ขออนุญาต ตอนนี้เราอยู่กำแพง เอ่อ ผาน้ำย้อยแล้วนะครับ เราอยู่ที่ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
มีตาและมี
เขาก็อยู่แถวเดิมครับ
ฉัน ขอร้อง
เขาก็ร้องเพลงเล่นครับ ไม่มีอะไรทำครับ
ที่เคยทำฉัน ได้ไหม
เรากำลังจะถึงหน้าประตูแล้วนะครับ หน้าประตู มายังครับ มายัง ยังไม่มาครับ โอ้โห ตอนนี้ครับ ทางนี้มีคนอยู่ครับ โอ้ ตอนนี้ครับ เรากำลังจะถึงแล้ว อือข้างนี้ก็ยังเป็นกำแพงอยู่เหมือนเดิมครับ กำแพงผาน้ำย้อย มหาเจดีย์ชัยมงคล
เสียเวลาไม่พอ
โอ้ ตรงนี้เป็น ไม่รู้นะ ไม่รู้จัก ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี อีกประมาณสัก สิบวิเนี่ยครับ ก็จะถึงแล้ว ไม่ถึงสิบวิด้วยซ้ำ นั่นไงถึงแล้ว โอ้ my god you son of a เสียงผมอาจจะไม่ได้ยินก็เป็นได้ เพราะได้ยินแต่เสียงลมหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ เรากำลังจะถึงหน้าป้อมปราการแล้วครับ นี่ครับประตู ประตูใหญ่มาก แล้วก็มีรถรถสีด้วยนะครับ อืม ลองดูดีครับ ข้างถนน อืม ข้างถนนนะครับ
ฉันขอร้องให้เห็นใจ ฉันขอโทษ
ผมก็ ขอจบ รายการ เพียงเท่านี้นะครับ
ได้ไหม
ลาก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันคลิปหน้าครับ